เดี๋ยวจะชิมเจ้า เจ้า ของกิ๋นวันนี้ อ๊อก
อ๊อกเนาะ
อ๊อกอี่ฮวกเจ้า โอเค เดี๋ยววันนี้ปี้แก้วจะเป๋นคนเยียะ
วันนี้เฮาซื้ออี่ฮวกเป๋นห่อมาเจ้า ห่อละ 50 บาทเจ้า อันนี้เปิ้นใส่ขี้หื้อเรียบร้อยละ
แก้วซื้อตี้ไหนมาน่ะ
ซื้อหางดง
อันนี้อี่ฮวกซ่อนเนาะ
ซ่อน
เดี๋ยวเฮาจะเอาอี่ฮวกมาส่วยน้ำก่อนเจ้า
หมดกั๋นนี่ 150 เนาะ
150 บาท
อันนี้เปิ้นใส่ขี้เรียบร้อยละเนาะ
ส่วยอี่ฮวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจะไปต๋ำน้ำพริกกั๋นเจ้า เฮาก็มาซอยจะไคร้เตรียมไว้ก่อนเจ้า ก็มีใส่ขมิ้น หอมเตียม หรือว่าหอมขาวเจ้า จะไคร้หรือว่าตะไคร้เจ้า
ใส่ขมิ้น จะไคร้นักๆ
พริกแห้งเจ้า ถ้าใผมักเผ็ดก็หลายแก่นหน้อย แต่ถ้าบ่มักเผ็ดก็ลดปริมาณลงนะเจ้า
บางตี้เขาก็ใส่บะเขือ บะเขือนุ่มๆ อะ บะเขือนุ่มๆ อะ
ใส่ ปิ๊บใส่
ซอยเป๋นแว่นเป๋นแว่นนิดหน่อย
ใส่หอมแดงแหมเจ้า แล้วเดี๋ยวต่อไปเฮาก็จะใส่ถั่วเน่าปิ้ง แล้วก็กะปิ
เจ้า อันนี้เป๋นถั่วเน่า ถั่วเน่าหยังปี้แก้ว
ถั่วเน่า ถั่วเน่าย่าง ใส่มัน
บางสูตรก็บ่ใส่ บางสูตรก็ใส่เนาะ มักใผมักมัน
ส่วนถั่วเน่าย่างนี่บางตี้เปิ้นก็บ่ใส่เจ้า อันนี้มันมักใผมักมันเนาะ สูตรใผสูตรมันเจ้า
อันนี้ก็เป๋นกะปิ
ตี้ควัดจากโถนี่ก็คือกะปิเจ้า เอา ปี้แก้ว น้ำพริกนี้ใส่หยังพ่อง
ใส่พริก ใส่กระเทียม หอมแดง แล้วก็ถั่วเน่า แล้วก็กะปินะจ๊ะ
ใส่ฮ้าตวยก่อ
ฮ้าบ่ใส่
อ๋อ บ่ใส่ฮ้าเนาะ อ๋อ มันจะเก็มล้ำอี้เนาะ อันนี้ต๋ำน้ำพริกเยียะหยังกิ๋น เยียะหยังกิ๋นก่อ
อะ อ๊อกอี่ฮวก
อ๊อกอี่ฮวก
อ๊อกอี่ฮวก นี่จะอ๊อกอี่ฮวกบ้านเฮานะ
อันนี้เฮาจะซอยใบขมิ้นใส่ตวย มันจะได้หอมๆ เนาะ
ว่า ดีนะ ตั๋วนี้ถ้ามีนี่แตก
มันโป่งพอดีเนาะ เฮาใส่ใบก้มก่อก็ได้ก่ะ
มันตึงแบบ มันตึงบ่เหมือนเต้าใบนี้
ใบขิงนี่ เอาใบขิงไว้ ใบขมิ้น
ขมิ้นมันจะเปิ้นเปิ้น
เฮาฮองหม้อขางด้วยใบขมิ้นล่ะ
แล้วก็
น้ำพริกก็ตำเรียบร้อยละ ใส่น้ำล้างครกตวย แล้วก็ใส่อี่ฮวกลงไป อันนี้เปิ้นฮ้องอ๊อกอี่ฮวกนี่เนาะ
อ๊อกอี่ฮวก
ก็ใบขิง เอ้ย ใบขมิ้น
ขมิ้น
ก๋างหาใบขิง ใบขิงใส่ยำหน่อ
กลัวมันบ่แห้ง ต้องใส่น้ำ
เติมน้ำหน่อยอะ
มันจะได้บ่ไหม้ ปิดฝากัน มันต้องบนมันสุก ใบขมิ้นมันจะหอม ปิดฝา
ปรุงรสใส่รสดี แล้วก็ผงชูรสเหียหน้อยเนาะ นี่เดียวก็สุกแล้วเนาะ
ตี้มันก็สุกแล้วนะ มันแห้งแล้ว
มันแห้งหน้อย
มันจะได้หอม
อ๊อกอี่ฮวกของเฮาก็สุกแล้วเจ้า
ตัวแบ่งไปกิ๋น
เดี๋ยวจะชิมเจ้า ลำ ลำ ลำละ ลำละ จับ จับเข้าจับ นี่ซิดเป๋นอย่างนั้นเนี่ย
มะม่วงแช่อิ่ม
โอ้ มะม่วงแช่อิ่ม ปี๋นี้บ่าม่วงนัก เข้า โอ้ มีในซ่านี่แหม เป๋นมะม่วงตะลับนาคเนาะ
แม่น
อัน แต่ก่อนตี้เอาต้นเฮาเนาะ แล้วมันหนี